สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็น ตัวชี้วัดท 4.1 ป 3/4 พูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนพูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูได้ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องการใช้พจนานุกรมนะคะ ในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนเรื่อง การเรียงคำตามลำดับสระ ทีนี้นะคะ หลักในการเรียงตามพจนานุกรมเราจะเริ่มจาก พยัญชนะสระและก็ ตัวสะกดนะคะ เราต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ ว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง ทีนี้เรามาดูนะคะ การพูดคือการสื่อสารทางการใช้เสียงจากคำพูดให้ผู้รับสารหรือผู้ฟังทราบถึงเรื่องราวความรู้สึกความต้องการ การพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันไหนใครคิดว่าการพูดเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตของเราเลย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ การพูดเนี่ยมีความสำคัญมากที่สุด เพราะเราต้องใช้การสื่อสารเราตื่นมาเราก็ต้องพูดแล้วค่ะ เราต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ มาโรงเรียนก็ คุยกับเพื่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีภาษาพูดเราใช้ภาษาอะไรแทนคะสำหรับคนที่เป็นใบ้ก็คือใช้ภาษามือแทนถูกไหมคะ ส่วนเราเป็นคนปกติก็คือใช้การพูดในการสื่อสารเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราต้องการสื่อสารออกไปนะคะ เรามาดูแล้วค่ะ การพูดแสดงความคิดเห็นคืออะไรก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตัวเองออกมาในรูปแบบ ของการพูดเพื่อให้ผู้อื่นฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อสิ่งนั้นๆ โดยมีหลักในการพูดดังนี้ค่ะ ศึกษาเรื่องที่จะพูดให้เข้าใจหาข้อมูลเพิ่มเติมคิดหาเหตุผลประกอบการแสดงความคิดเห็นก่อนการพูดทุกครั้งเราต้องมีข้อมูลค่ะ คิดว่าเราจะพูดเรื่องอะไรแล้วก็หาเหตุผลมาประกอบเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือด้วยนะคะต่อไปไม่แสดงความคิดเห็นไม่ลำเอียงเรียงลำดับเรื่องที่จะพูดให้ดีไม่ให้เกิดความสับสน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้พูดเราก็ไม่ลำเอียงว่าฝั่งนี้เป็นคนที่เรา ชอบฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราไม่ได้ชอบนะคะเราไม่ลำเอียงแล้วก็รู้จักการเรียงลำดับว่าจะพูด เรื่องอะไรออกไปก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนพูดวกไปวนมานะคะต่อไปพูดให้ตรงประเด็น ถ้าเราตั้งใจจะพูดเรื่องสัตว์ป่า เราก็ต้องอยู่ในเค้าโครงของเรื่องสัตว์ป่าไม่ใช่ว่าออกไปถึงเรื่องการปลูกผักปลูกผลไม้ได้ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าพูดไม่ตรงประเด็นนะคะและที่สำคัญเลยพูดโดยใช้ถ้อยคำสุภาพอันนี้ ไม่ว่า จะทำอะไรก็ต้องใช้คำพูดที่สุภาพ ทุกวิชาทุกการสื่อสารเราล้วนแล้วแต่ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ พูดโดยน้ำเสียงที่ไพเราะด้วยนะคะสิ่งนี้สำคัญมาก เรามาดูนะคะสังเกตภาพบุคคลต่อไปนี้เห็นไหมคะทั้งสองฝั่งนี้นักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ฝั่งผู้ชายก็กำลัง สนทนาอะไรกันสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะระหว่างบุคคลสองคนฝั่งผู้หญิงก็เหมือนกัน สนทนาอะไรกันสักเรื่องหนึ่งนี่แหละ เห็นสีหน้าของเขาไหมคะหน้าตายิ้มแย้ม อันนี้เราคาดเดาได้เลยว่า เขาเนี่ยใช้คำพูดที่สุภาพแต่ถ้าเมื่อไหร่มีสักคนหนึ่งที่หน้าตาบึ้งตึงเนี่ย นั่นหมายความว่า เขาสองคนเนี่ยพูดจากันไม่รู้เรื่องแหละหรือว่าใช้อารมณ์ในการพูดหรือ ตะคอกอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องพูดอะไรคะพูดให้สุภาพ ใช้ถ้อยคำที่ไพเราะ นะคะและหลักๆเลยเวลาพูดเนี่ยเราก็ต้องออกเสียงรอเรือลอลิงอะไรให้ชัดด้วยนะคะสำคัญเลยลูกนะ ทีนี้บอกว่าบุคคลในภาพทั้งสองภาพ กำลังพูดสนทนาซึ่งเป็นการพูดเพื่อการสื่อสารในการพูดสนทนาอาจเป็นการพูดคุยเพื่อซักถามนะคะก็ได้และแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอันนี้อยู่ที่บุคคลสองคนเขาจะคุยกันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะเขาเรียกว่า กำลังพูดสนทนานะคะ ทีนี้การพูดไม่ได้เป็นเพียงการสื่อสารกันเท่านั้นแต่ยังเป็นศิลปะที่ช่วยเสริมบุคลิกของเรา ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเราทั้งในชีวิตประจำวันการเรียนตลอดจนการประกอบอาชีพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทีนี้เราดูค่ะ ที่เรียกว่าเป็นศิลปะที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเราหมายถึงอะไรคะ เป็นการทำให้การพูดของเราเนี่ยดูดีฟังแล้วรื่นหูค่ะ ไม่ขัดนะคะ จะทำให้มีคนเนี่ยอยากจะมาคุยกับเราเสริมให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยดูดีขึ้น จากที่ ดูหน้าตาและบางคนบอกว่า คนคนนี้น่าจะ พูดไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกแต่ทีนี้เราพูดได้เพราะแล้วก็พูดให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจเป็นการเสริมเลยค่ะเสริมบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่ครูขวัญได้สอนไปในวันนี้นะคะ ในเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นว่าคืออะไรเราก็ได้เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะได้ พูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟัง เราจะมาต่อกันในคาบหน้านะคะ เด็กๆจะได้พูดกันนะคะ ว่าครูขวัญจะให้เรา แสดงความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังหรือดูในคาบหน้าเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ ครูขวัญก็จะให้นักเรียนเนี่ยศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นนะลูกนะ จากแหล่งข้อมูลต่างๆได้หมดเลยค่ะ หรือ เพิ่มเติมดูตัวอย่างในหนังสือหลักภาษาหน้าที่ 100 ได้เลยค่ะ แล้วคาบหน้าเราค่อยมา พูดสนทนากันนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ